านนะตอนนี้ รถได้อ้น เราไปเลาะซื้ออันนั้นกันไหม อ้นจะซื้ออะไร
โอ้หมูเด้งก็เด้งสองตัวเลยดิ
อืมหมูเด้งหมูเด้ง
ไปบ่งสภาพน้องโคผมไป
เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ไปปลูกกันอ้นเราไปซื้อนั้นก่อนบ่ เราไปซื้อบุญก่อนบ่ อ๋อว่าเราซื้อกินเพื่อจ้ะ ตั้งเจียวมาจะมาซื้อเพื่อจ้ะ โอ้พุ่นน่ะ ป้าบัว เมาเต็มรถแล้ว
มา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 
เอออันนี้ก็ว่าเรามาซื้อต้นมะเขือต้นมะขิด ป้าซักมาซื้อนั่นน่ะ
เอาเลิกเอาเบิดละ
โอ้แน่เขาเลิกเอาไว้แล้ว
เออ
โอ้ หน้านี้เป็นหน้ามันเหมือดฝนแล้วปุ มะเขือพริกไว้กินกัน
เออ
เออไป
ไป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 
เนาะ <laughs> อ่า โอ้ยคุณน่ะเมาเต็มรถเลย <laughs> เราไปดูสิอ้วน เขาเอาเป็นเต็มรถแล้ว มันเหลือต้นดีๆไหมเนี่ย เฮ้ยต้นมะเขืออะไรแต่มันมันเละๆนะ ฮะ มีน้องมือแล้วพอเราซื้อต้นมะคิดมะเขือใช่เลย
เมื่อกี้นะต้นใหญ่นะเอาหมดแล้วเขาเอามาบ่งอยู่
นั่นล่ะ เนี่ยมาสวายอ้น
หามาได้ มาได้ดองหน่อยเอาหมดแล้ว
โน่
เขาเอาหมดจนโหลดหลุดอยู่กินนี่เขาก็ว่าเลยซื้อเขาซื้อมาก่อนมันปุ้ยมันน้อยเขาปุ้ย
เออนั่นล่ะ อืมแม่น
อืมแล้วก็เลยไม่ได้ต้นใหญ่
มะเขือพลใช่นี่น่ะ
เขือยาม่วงค่ะกับตอแหลลายลี
โอ้ย
เขือม่วงบ่
ไม่ดึกเป๊กเลย
ยาม่วงค่ะ ยาม่วง
<laughs>
อันนั้นน่ะ
เธอก้อนนั่นแหละ
อันนั้นน่ะต้นอมบ่อันนั้นน่ะ
อ้อมค่ะซาบาทยี่สิบบาทจ้า
โอ้เอามะเขือขาวมะเขือลายเขียวน้ำมาขายแน่
มันเมิดได้ค่ะ
บ่
จ้า
เธอก้อนนั่นนะว่ามะเขือขาวมะเขือลายไปเป็นมะเขือหมูได้แล้วก็ละวะ โอ้มามาหุงเตบโอ้นี่
แม่นค่ะ
มะหุงพันเต มะเขือโตเหลมาน้อยๆนะบ่
แม่นครับ หน่วยอันคือจังยศน้ำนี่นะ
เดี๋ยวถ้าอาวุธนะ <laughs> แมน
ต้นอม
เป็นมะเขือหยดน้ำ
โอ้มะเขือหยดน้ำ เป็นอะไรวะ
หน่วยละคำนะ
อ๋อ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 
มันมันสิมันสิบ่แก่เร็วคือจังหน่วยกลมอ่ะนี่หน่วยกลมมันสิแก่เร็วกว่า
จ้ะ อืมนี่ ยายพาแกจะเอาอยู่บ่อ้วนนี่ มันต้นหน่อยได้เราเอาอยู่บ่ ยายพาเราซื้อแล้วฉันก็ว่าเราซื้ออยู่ฮะมัน
มันน้อยโพดเลย
เนาะ
สามถุงเช้าบ่น้อยเลยนี่นะ
บ่ได้ครับเอามากับบ่ได้บักพริกหายากเด้อผมจะบอกให้ฟัง
<laughs> เออ ยายบอกเอาเฮ้ยยายพาสิ
บ่อยากมี
เราฝาซื้อดอกเห็นเจ้าของเชื่อ
ความลงเบี้ยใหม่หรอบ่อยากมีของปานใด
เต็มน้อยต้นมาตัวนี้ แกฝากซื้อนะอันนี้น้อย ต้องไปเลี้ยงไว้ก่อนนะ เอาต้นหนึ่งเราก็ซื้อมาไม่ทันจ้อยนะ ต้นใหญ่ๆเขาเอาหมดแล้ว เนี่ยจุดประสงค์ก็ว่ามาซื้อมะเขือมาคิดนั่นแหละ เบ้เผือโอนนี่นะ
แปดสิบห้า
เบ้เผือนี่นะ
ร้อย
หอมบ่
คุ้นๆฮะ
ฮะ
น่ะเขาเกณฑ์อยู่เด้ออกมาเลย
คุ้นคุ้น มีเขียนตัวนี้นะ
เขาชี้เล่า
อ๋อซีลาว อันนี้ก็เหลืออันนี้คน
คณะ
โอ้คะน้า
แม่นบ่
อืม คะน้า
กวางตุ้งบ่
หรือว่ายังมาหยิบว่าไม่ได้ว่าจะหยิบน้องค่อยเดี๋ยวน้อง
แม่นบ่โอน
เอ้าก็ไปอ่านมีออก
พออยู่มันกระถางมันไม่ได้กระถาง
การกุ้งหรือเปล่า
ให้เลยเป็นบ่
<laughs> เออการกุ้งโอน <laughs> ฮะ
อันนี้ดอก
ซื้อแล้วประกาศช่วยหน่อยดู
นี่เหรอ
จักถุงหนึ่ง
ผักหวานมึงกูติเฮ้ย
ผักกาดเจียวน้อยวาซาบินี่นะ
หืม วาซาบิบ่จิจัดเลยดิ โอ
เสียบ้ขโมนเถอะเด้เฮ้ย
นั่นล่ะ โอ้ยจิจัดเนาะ
ผักกาดกุ้งนั่นเด้เสียเฮ้ย
อันนี้น่ะนี่การกุ้งนี่ มีมักกระดอการกุ้งเนาะ
ก็เอาอันนี้แหละ
พอเราไปวัน ว่านแล้วซื้อมาเถอะก่อนนะออกงามเลยเพิ่นยี่มันงามคักหลาย
นี่
เพิ่นเซฟปุ๋ยยูเล่แล้วก็มาโฮดแล้วเปื่อยเบิดก็มันยังน้อยอยู่เนาะ
อันบ่ม้วนกันนี่คือเล่านี่ก็สวยนั่นเด้ มีม้วนผมขึ้นก็ได้ แต่ของค่อยน่ะมันยืดและค่อยต้องอันได้
เอามาซื้อบ่อีแล้วไอ้พุ่น
เมื่อก่อน
<laughs> ซื้อหม้อบ่โอ้ คนเยอะมาก เต็มตลาดเลยทุกคน พ่อค้าใส่ถุงแทบไม่ทัน ผุนไอ้ไหวก็มาซื้อเข่ง ซื้ออะไรองุ่นใส่มัด
มาพี่เอามาเพิ่มมาพี่
องุ่นไรเม็ดบ่โอน
องุ่นใส่มัดครับ
มาดู แล้วก็ โอ้นะอุทัยเทวีให้โชคนะทุกคน อ่าดูดีๆนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ เออ แต่เลขสี่นะมาชัดแล้วนะพ่อ
อืม
ดูนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นตัวไหนบ้างอะ
ตัวนี้
แต่สีเนี่ยจะชัดมาก
ตัวนี้ตัวนี้สามบ่
เรียกอะไรพ่อ โอ้ อันนี้ต้องไปให้สปานดูสปานผู้เชี่ยวชาญ
สี่สองบ่
เฮ้ย ตัวอะไรอะทุกคน แต่เลขสี่นี่เน้นๆเลยนะ นี่ นี่ไม่ต้องงมงายทุกคนแค่เจอเขาในสวนยางก็เลย เอ่อขอโชคกับเพื่อนหน่อยครับอุทัยเด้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 ขอรูปหน่อยอุทัยเทวี
เพราะมันหมดใจปุ๊บผมพอไปผมเจอผม
โอ้ หมู อ้วนถึงไหนแล้ว จอดรอก็ได้ลูก ขอโชคหน่อยนะแม่อุทัยเทวี โอ้ ไม่รู้ว่าเป็นแม่หรือเป็นพ่อนะ โอเคเราก็ ถึงรอบแล้วทุกคน เก็บยางกันโอ้ของพ่ออยู่ไกลมากเลยนะพลอย ได้เวลาเก็บแล้วยางของเรา แต่รอบนี้รู้สึกว่าตะลึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงเลยทุกคน ยางก้อนใหญ่มาก ใช่ไหมอ้วน
ใช่ วันนั้นเก็บไปครึ่งสวนยังไม่ได้เท่านั้นเลย
<laughs> อันนี้ยางก้อนใหญ่ ดูแต่ละก้อนนะทุกคน
ทำไมที่ดินมันเข้า
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราล้างลูกอันนี้นะคะว่างสิขี้ดินแล้วมันอันนั้น
เดี๋ยวแม่จะไปล้างอีกใช่ไหม
อืม เรา
ตอนนี้สวยมาก
เออเห็นดูไหม ยางของเราจะเกรดเอมากนะทุกคน เนื้อเนียนเลยเหมือนเหมือนเหมือนไข่เนี่ยนะ ดู เนี่ย ก้อนโตมาก แล้วก็เนื้อเนียนเหมือนไข่เลยนะ อ่ะ ก็สำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนทุกคน นี่ให้หมูอ้วนนะมาช่วยเก็บยาง นู้นพ่อก็อยู่ด้านนู้น นู่น